สวัสดีครับ พ้อกันอีกครับมื้อนี้เรา ทำบุญคือเก่า ใส่บาตรวันออกพรรษาเนาะพี่น้อง กำลังทำพิธี ไผนำ ไผพานำ
หลายคัก
อิหยัง
นก
นกหยัง
ยีราฟ
โอ้ ก็หลายแหล้วเนาะ
เขาที่มันบึ้นบึ้น
อืม
ลงเบิ่ง
ครับ ครับ ใช่ ถวายดอกไม้ให้เมื่อกี้ สัมมาสัมพุทโธภะคะวะ ตัง ตังอะภิวาเท เตรียม เตรียมตัวใส่บาตรกันครับเนาะ ทำพิธีเรียบร้อย มีสามบาทมันบ่ มีสามบาทบ่มันบ่ ฮะ เออ ให้เพิ่นต่อแถวก่อนครับเฮาจังเข้าทำกลเพิ่น ถ่ายก็เจ้าใส่ก่อนเนาะจักหน่อย คนบ่หลายปานใดเด้มื้อนี้ คนบ่หลายคือก๋วยเตี๋ยว หึ เป็นหยังเกาะ มันหลายวัดนี่แหล้ว หลายวัดเขาเจ้าก็อันนี้ บ่ อืม คนเริ่มใส่กันแล้วครับ อ้าว เดี๋ยวสิไปใส่กัน แล้วแล้ว ให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ก่อนนะครับ เราจั่งใส่ มาเอาคำใหญ่แท้บัดนี้ อืม ลุงครับมากับลุง คือใส่คำใหญ่แท้ <laughs> โอ้ย เออ ก็อิ่มคือเก่าหั้นล่ะ อืม <laughs> ใส่บาตร ไป โอ้ <laughs> ไป อืม ภาพบรรยากาศ เอ้า เข้าก่อนก็ได้ <laughs> อืม บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าทำบุญกัน วันพระเนาะ มื้อนี้วันออกพรรษา คนหลายอยู่ แต่ว่าบ่หลายเท่าทุกเที่ยว มีงานศพอีกครับอยู่ในบ้านมื้อนี้เนาะ คนก็แยกกันไป หลายวัดพร้อม บ่ทันไปบ่ หือ นี่ครับ เป็นหยังก็ได้ครับ เบิ่งภาพบรรยากาศการใส่บาตรนี่หลาย เพื่อความเป็นสิริมงคลของเราเนาะครับ แต่ละปี ออกพรรษงพรรษา มื้อแลงนี่จุดบั้งไฟอีกครับ กลับลงมานี่ก็สิไปเฮ็ดต้นเงินนำเพิ่นอีกครับ อยู่บ้านเอื้อยเนาะ บ้านเอื้อย บ้านเอื้อยเรา ป้าเพิ่นสิเฮ็ดต้นเงิน สิไปเฮ็ดนำเพิ่นนั่นล่ะ โอ้ ใกล้แล้วครับ อืม ลุงเสิร์ชใส่แล้วบ่ ใส่แล้วล่ะ ฮ้วย ใส่แต่ก่อนหมู่พู้นบ่ โอ้ย นี่ อ้ายใหญ่ครับ อ้ายมาใส่บาตรคือกัน นี่ ใกล้สิฮอดหม้องใส่แล้ว มื้อนี้มีสามบาตรครับ พระบ่อยู่องค์หนึ่ง ธรรมดามีสี่องค์ มื้อนี้มีสาม
โล เพราะว่าทาง
เราก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วครับ
พยาบาลเพิ่นประกาศกับพี่น้องอาจจะบ่ได้ยิน
ก็ย่างออกมา วนออกมาทางพี้ครับ
ทั่วกันนะครับเพราะว่าบ้านเฮามันหลายกลุ่ม
ก็ใส่
ผมก็นำ คำบอกเพิ่นมาบอกเราต่อพี่น้องนะครับเราบุญพี่น้องต่ออีกนะครับ
ก็สิรอ ยกพาข้าวซอยเพิ่นครับบัดนี้แล้วก็จั่งสิได้
สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากลงไป
กรวดน้ำกรวดหยังนะครับนี่กับข้าวกับปลา
เยี่ยม
หยังครับอาหาร
หลวงปู่แหล้วนะครับ
การกิน ที่มา
ไม่ใช่จอดมันจะลงไปอยู่นะครับพี่น้องผู้ใด
จังหันบัดนี้ครับ
เธออย่าลงไปที่รถล่าไปนะเพิ่นกะมาหาเพิ่นนะครับ
หลายอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิจบไว้ส่ำนี้เด้อครับจั่งพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
กับพี่น้อง บ้านเมืองผู้ใดอยากไป ถามข่าวถามข่าวเพิ่นนะครับอยู่เมืองอุบล
คน คนก็
หมอเพิ่นส่งลงเมื่อเมื่ออุบลเมื่อวานนี่นะครับก็แจ้งให้พี่น้อง
สมควรอยู่ครับมื้อนี้ ถึงสิบ่หลายเท่าทุ่งเขียวก็
ผู้บ่ทันรับทราบให้รู้จักนำกันนะครับ
ถือว่าหลายครับ รอบนี้เนาะ ก็ทานทำบุญเนาะ เฮ็ดเป็นประจำครับทุกปี มีทุกปีออกบุญออกพรรษา